วิเคราะห์ ราคาทองคำ วันที่ 4 เดือน 8 ปี 2564 ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 50 นาที 50 นาทีนะครับ ราคาทองคำ พยายามที่จะผ่านแนวต้าน ที่ประมาณ 1,830 เหรียญให้ได้นะครับ แต่ก็ยังผ่านไม่ได้นะครับ ขึ้นไปทดสอบ 1 2 3 1 2 3 3 ครั้งละ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ที่ราคา 1,830 ครับ ซึ่งแนวต้าน 1,830 เนี่ย ถือว่า เป็นแนวต้านที่มีความสำคัญ ถ้าผ่านไม่ได้ มันอาจจะย่อลงอีกนะครับ ดังนั้น เราควรจะรอก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ การลงทุนในทองคำมีความเสี่ยงสูงสูงสูงมากนะครับ เราต้องใช้ความใจเย็นอดทน รอให้ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจเราอย่าเทรดนะครับ จังหวะที่มันมีเทรนเราถึงจะเล่น ถ้าไม่มีเทรนเราอย่าไปเล่น เพราะอะไร เพราะทองคำมีความเสี่ยงสูงและมีการสวิงสูงและมันวิ่ง 24 ชั่วโมง ดังนั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับ